ฤดูดอกแคเกาหลีมาถึงแล้วค่ะ วันนี้เก็บดอกแคทอดกับไข่เจียวนะคะธรรมะสวัสดีค่ะ
โอดู
วันนี้ก็เป็นอีกวันที่อากาศดีมากนะคะ ฝนตกมา2วันแล้วนะคะ ไม่ต้องไปรดน้ำผักนะ คือเวลาทำงานเนี่ยสดชื่นนะคะ เช้าๆเนี่ยบอกเลยว่ายังหนาวอยู่นะคะในหงีนะคะ
ดอก
เหมือนจะไม่สวยนะ แต่เอาไปตกแต่งคือสวยนะคะ ทุกคน อันนี้ตัดมาหลายวันแล้วนะคะ ก็มานั่งทำแบบนี้เลยทำอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ
เรา
เราก็ไปตัดดอกเทวิยุมต่อนะคะ เพราะว่าดอกเริ่มแก่นะคะ อากาศร้อนเนาะ ก็เลยไปตัดแล้วก็นั่งทำแบบนี้ในร่มเลยนะคะลักษณะต้นก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนลักษณะ
เขียวๆแบบนี้นะคะ ตัดง่ายนะคะ ทุกคน แต่ว่าเวลาทำใช้เวลานานนะ ส่วนเฮานี้ก็เริ่มหมดแล้วนะคะ ดอกไม้ที่ในเฮาเนี่ยเริ่มทยอยหมดแล้วนะคะ พอเราทำเสร็จเราก็จะเอามาไว้ในตู้เย็นเตรียมรอขายค่ะดอกไม้ถือว่าเป็นงานสบายนะคะ
งานส่วนดอก
พอตัดเสร็จเราก็มานั่งทำในร่มนะคะ พอหลังจากเลิกงานนะคะ เราเลิกงาน5โมงนะ เราก็ไปเด็ดดอกแคนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูดอกแคนะที่คิวเนี่ยเพิ่งจะเริ่มบานนะคะ เพราะอากาศหนาวแบบออก
ช้าเนาะ
ก็เลยเพิ่มบานนะคะ แต่พอรู้ตัวคือน้องบานไวมากนะคะ นี่เลยนะ คิวก็เพิ่งมากิน มาลองกินตอนที่อยู่เกาหลีนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอยู่ที่บ้านนะ คือปรากฏว่าอร่อยนะคะ ทุกคน ปีที่แล้วก็กินนะ ปีนี้ก็มากินนะคะ ทุกคน เอาไปเจียวไข่เจียวคืออร่อยมาก หรือว่าจะลวกกินกับน้ำจิ้มก็คือแซ่บนะคะ
หรือ
ทุกคน เริ่มปีนไปนะ ไว้ใจได้นะคะ เพราะว่าเราฝึกมาจากบ้านนะคะ ของกินแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะก็จะเป็นหน้าบ้านเราเลยนะคะ
นี่
พอเดินออกมาปุ๊บ เป็นต้นดอกแคเลยนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะ เรียงยาวไปเลยนะคะ แบบเรียงไปอยู่กับต้นโบ๊ยนะ ทุกคน คือมีแบบข้างทางแบบนี้เลย เกาหลีไม่รู้ว่ากินไหมอ่ะคนไทยอยู่ที่ไหนคือของกินนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ
แต่ที่แน่ๆ
หามากินได้ทุกอย่างเลยนะชนบทเกาหลีนะคะ
เคียวอยู่
ถือว่ามีของกินหลายอย่างเลยนะคะ ของบนดอยก็มี ของคนไทยก็มีนะคะ มีลูกทั้งลูกโบยเนาะ ลูกหม่อน แล้วก็มีราสเบอร์รี่ แล้วก็แบบอะไรแบบเยอะแยะมากเลย ผักแบบบนดอยก็เยอะนะคะเป็นชนเผ่าใช่ไหมคะ
คิว
ปกติบ้านอยู่บนดอยบนภูเขานะ แต่พอมาเกาหลีเหมือนย้ายลงมาแค่ข้างล่างเท่านั้นน่ะ ทำบรรยากาศทุกอย่างคือเหมือนบนดอยเลยนะคะ นี่เลย เก็บเสร็จแล้วเราก็มาตัดออกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยกลิ่นหอมมากนะ คล้ายๆดอกมะลิอ่ะ แล้วเกียวก็ลองชิมดูแบบสดๆอะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหม กลัวก็เลยแบบคายทิ้งก่อนนะ ใครอยู่เกาหลีเนี่ยเก็บดอกแคกินกันหรือยังคะ นี่เลย เก็บเสร็จแล้วนี่ผักหนามที่ไปเก็บมานิดหน่อยนะคะ นี่เลย เอามาลูดออกแล้วก็จะมาทอดกับไข่เจียวนะคะ ใส่แบบจุกๆเยอะๆไปเลยนะก็กินกับไข่เจียวแบบนี้เลยนะคะ
เย็นนี้
แล้วก็มีตามแตงด้วยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่กับพี่น้องคนอีสานคือเคียวกินแต่ของแซ่บๆเท่านั้นเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ จากนั้นก็ตำแตงไปเลยแล้วก็มีเมนูปลาด้วยนะคะ
อ๋อ
ปลานี้ทำเมื่อวานนะ ยังมีขายอยู่นะคะ ไปขายถูกๆไปเลยนะ นี่เลยนะคะ กินข้าวกันค่ะทุกคนเลยว่าอร่อยนะคะ
บอก
ดอกแคกับไข่เจียวคือแบบอารมณ์คล้ายๆแบบจะอมไข่เจียวได้เลยนะ ว่าจะตำน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ ไว้กินตอนเที่ยงพรุ่งนี้นะคะ จะกินอีกรอบนึงนะ ก็คือแบบเข้ากันได้ดีมากอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะ มีที่ขายนะอย่าลืมไปทำกินกันนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ
ขอบ
สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ อันยอง